มันใบเหลืองพี่อีกแล้วพี่อยากโดนใบแดงไม่ใช่เหรอ
ใบเหลืองศิลาปลาเผาโอ้ยอย่าให้กูแฉแล้วกันนายก
เยอะ
ไล่จีบหญิงข้ามเมือง
เออเยอะจริงไอ้เหี้ยเนี่ยเหี้ย
เฮ้ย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 ผมมาดูผมมาดูผมมาดูครับ
สภาของวัดมานั่งคุกเข่าไอ้เหี้ยเอ้ย
แค่เรารอดทุกอย่างก็ดีขึ้นเว้ยมึงจำไว้เบิร์ด มึงดูดิใจถึงอย่างมึงเป็นไงนอนยังหมา
ถึงอะไรอ่ะผมวิ่งหนีนะไม่เห็นเหรอผมหนี
คือเขาจะตีกันหรือเปล่าเนี่ย
อย่างพี่ ลงรถดีกว่ามั้งจะเห็นหน้าใกล้ๆหน่อย
ที่เขาคุยกันเนี่ยเขาคุยเรื่องพิซซ่าจุกมึงคิดเยอะแล้วมึงเนี่ย
อะไรเนี่ยโอ้โหแล้วไอ้แม็กทำไมมึงไม่แบบห้ามน้องๆเขามึงเป็นซีโตเลยนะเว้ย
อ่าพี่ปล่อยดีกว่า ห้ามไม่หนุกกันเด
เนี่ยเนี่ยทุกวันเนี้ยกูแบบเวลากูอาบน้ำให้กูเปิดเพลงรันเพลงขึ้นมาตลอดเลยอ่ะ
โอเค
กูปางทองลง Familie City มึงคิดว่าไง
ใบเหลืองไง
ใบเหลืองพี่แล้วอ่ะพี่อยากโดนใบแดงไหมเหรอพี่อ่ะ
อะไรนะ
มันใบเหลืองพี่อีกแล้วพี่อยากโดนใบแดงไม่ใช่เหรอ
ใบเหลืองศิลาปลาเผาโอ้ยเฮียอย่าให้กูแฉแล้วกันนายกส้นตีน
เยอะ
ไล่จีบหญิงข้ามเมืองไอ้เฮีย
เออเยอะจริงไอ้เฮียเนี่ยเฮียเมียแม่งไม่รู้ได้ไงไม่รู้พี่ไอ้เฮียเอ็กอะ
โอ้ยไม่กูว่าเมียมันรู้เว้ยแต่มันมันยัดตังเมียมันบอกเฮ้ยถือว่าเอ็กขอเหอะเอ็กทำงานมาเหนื่อยแล้วขอเอ็กระบายหน่อยเนี่ยสไตล์นี้
ไม่แต่เมียมันไม่ได้อยู่วงการนะพี่ผมว่าเมียมันน่าจะไม่รู้เอาจริง
โอ้ยเมียมันจะไปรู้ได้ไงอ่ะเวลามันออกจากบ้านไปล่อเด็กทีนึงก็หย่อนไซแนกหย่อนไซแนก เมียแม่งหลับน็อก ทุกวัน
ๆผมจำได้เคสล่าสุดมีผัวเขามาตามแล้วอะที่มันไปจีบ
อ้าว โอเคตามนั้นเอ็ก
โอเคเซ็ตหยอกกันแล้ว
ยิงเราด้วยยิงเราด้วยเอาอะไรแกเอาอะไรแก
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
เฮ้ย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 ผมมาดูผมมาดู ผมมาดูครับ
เอาเร็วเร็วเร็ว
ตีครับอย่าตีกันไม่มีอะไรกันครับผมไม่มีอะไรครับ
ไม่เป็นไรเราเรารอชุบได้เรารอชุบได้เรารอชุบได้
มาแล้วมาแล้วสีขาวแล้วลงสีขาวมาแล้ว สีขาวน้อยนะลุงสีขาวไปนอนหมดแล้วน่ะเหลือสี่ห้าหกคนเองห้าคน
มึงรอลงไปมึงรอลงไปชุบเพื่อนแล้วมันเข้าไปบอก
ได้ได้ได้
ชุบเพื่อนลุงยิงให้ผมได้ไหมอะลุง
ได้ได้เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยว
เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมชุบข้างๆรถอาแปดนะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไอเนยชุบคนเดียวเดี๋ยวมันขึ้นมาแล้วก็ชุบได้
โอเคครับ
ลงไปชุบเพื่อน ชุบเพื่อนก่อนเซิร์กชุบเพื่อนก่อน มึงมึงมึงเล่นไปก็ได้เดี๋ยวให้เนิร์กชุบเล่นไปเล่นไปเล่นไป
อ่ะตื่นนะ
ออนตายมาน้องออน
ไอ้ช่วยเบิร์ดหน่อยไอ้เบิร์ดโดนมาช่วยเบิร์ดหน่อยมาช่วยไอ้เบิร์ดก่อนไอ้เบิร์ดอยู่นี่ไอ้เบิร์ดอยู่นี่ ชุบไปชุบชุบเบิร์ดชุบเบิร์ดชุบเบิร์ดไอ้เซิร์กระวังหลัง ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวมันทำอะไรมึงไม่ได้ เล่นไปเซิร์ก
เออ
มาช่วยเบิร์ดก่อนมาช่วยเบิร์ดก่อน ตายห่าหมดเลยเหรอ เซิร์กตายหมดแล้วมาชุบดิ ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนเนิร์ก
เนิร์ดเนิร์ดเดี๋ยวกูตีเป๋ ในบ้านมาเรียกเพื่อนในบ้าน เพื่อนมาลงไอ้ชุบปะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเล่นไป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 เพื่อนอยู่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  ลองตำรวจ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 มาตำรวจมาตำรวจมา
แล้วแล้วแล้วช่วยมาแล้ว
เก็บวุฒิครับเก็บวุฒิครับเก็บวุฒิครับ
ตัวครับ
เก็บวุฒิครับ
ขึ้นรถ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  ขึ้นรถขึ้นรถ
โดนอย่างเดียวเลยอะ ไอ้เหี้ยโดนอย่างเดียวอ่ะมันต้องเล่นแล้วอ่ะ ต้องเล่นบ้าง
เร็ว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 ขึ้นรถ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 
เอายาชุบให้เนิร์กดิ
เนิร์กมากับพี่มา ไอ้เนิร์กมาเอาอย่าไอ้เนิร์ก
พี่ชักไง
เอายาชุบให้เนิร์กด้วยเอายาชุบให้เนิร์กด้วย
เนิร์กเนิร์กเนิร์กอยู่ไหนเนิร์ก ไอ้เนิร์กโดนเหรอ
ไม่มันเกิดแล้วผมชุบมันไปแล้วไม่ใช่เมื่อกี้
ดีอย่างเงี้ย
ผมชุบมันไปแล้วผมชุบมันไปแล้วเมื่อกี้
ไม่เซิร์กเวลา fight อ่ะเดี๋ยวกูจะบอกมึงเองว่าชุบหรือไม่ชุบมึงเล่นไปเลย
เป็นเพราะว่ามึงไม่ยอมเต้น Baby Shark เหมือนกูเว้ยมันเลยตีมึง
ถามบอสก่อนบอสจุกจะให้เล่นไหม อ่ะ
อะไรครับ
ถ้ามันตีเราอ่ะสีดำมันแข็งสุดแล้วตอนเนี้ย
เล่นได้ถ้ามึงโดนน่ะแล้วมึงโดนมึงเล่นได้เลย
เอ๊
ไม่แต่กี้นี่กูเห็นมึงเล่นแล้วมึงโดนไม้เดียวตายเลยนะเพื่อน
ไม่ไม่ไม่กูไม่ได้ตั้งใจเล่นเลยพยายามตีพยายามตียื้อไง
ไม่ไม่ยื้อเลยแต่กี้เนี่ยไม่ยื้อเลย มันยื้อตรงไหนล่ะมันมันไม่ได้ยื้อเลยเฮีย ตายยังไวเลยสัตว์
เดี๋ยวมึงดูเดี๋ยวมึงดู
อ่ะเดี๋ยวกูจะดูเดี๋ยวกูจะรอดูไอ้เฮีย
เมื่อกี้ผมเล่นไหมนะที่ผมตายตอนแรกถามนะนะผมเล่นไหมนะ
ไม่แต่ตอนตอนที่มึงชุบมานี่ไม่ได้ยื้อเลยนะมึงวิ่งเข้าไปหม่งเลยนะไม้อ่ะ
ก็กูวิ่งตีไงก็กูวิ่งตีไง มึงด่ากูเสียเกินกูก็เล่นเป็นไม่ใช่เล่นไม่เป็นเพื่อน
ก็คือกรุ๊ปนี้คือไอตัวไอตัวบล็อกปูนนี่คือเป็นบอสเหรอ
ใช่
ได้ครับได้ครับได้ครับบอส
ไอ้เนื้อมียาป่ะเอายาเดี๋ยวยาให้
มัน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 ทามันทาแม่
ยามาเอายามึงมึงเล่น
เรียกบล็อกปูนครับเรียกว่าหน้าตาหน้าตา
ห้าสิบสี่ครับลุงห้าสิบสี่
บล็อกปูนมันดูแย่ๆไม่รู้นะ
อ่าโอเคอ่ะ
สีแดงก็ลุงถ้าเป็นของแอดดอผมมีครบ
มึงคืออ่ะ
เจ๊ไม่กอดแดงให้ปะ
เรียกผมแจ็คสันหวังแล้วกันผมได้ได้ค่ะได้ข่าว
กูให้ชื่อมึงเฟี้ยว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  เลื้อยทะลวงสองหมื่นโยชน์
ขาดสองอะนะผมขาดสอง
เออ
หนังไทยไงก็ไม่รู้
ครับ
แม่งมียากันเราไม่มียากันได้ไงวะ
มันคลองบ้านไง
นะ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 
อ่ะเบิร์ดว่าไง
ลงลงลงน่าจะขับเหรอ
เอาเหรอ เฮ้ยเออว่ะเขาห้ามขับนี่ว่ะเฮีย
แล้วคุกเข่าคุกเข่าโคตรคุกเข่าโคตรติ่ม
นะ
สภาของวัดมานั่งคุกเข่าไอ้เหี้ยเอ้ย
แค่เรารอดทุกอย่างก็ดีขึ้นเว้ยมึงจำไว้เบิร์ด มึงดูดิใจถึงอย่างมึงเป็นไงนอนยังหมา
ถึงอะไรอ่ะผมวิ่งหนีนะไม่เห็นเหรอผมหนี
มึงตะกี้มึงนอนตรงตีนกูเลยดิไอ้เบิร์ด
ก็ผมหนีอ่ะมันเลยเอาผมเนี่ย
ไปไปไปมันตามไม่ได้หรอกพวกเนี้ย เดี๋ยวแยกกันแยกกัน
แยกย้ายหนีครับแยกย้ายหนี
แยกย้ายแยกย้าย
บอกแล้วบอส
แยกย้ายหนีนะแยกย้ายหนีนะ
นะ
อะไรอ่ะ
นะไหวไหวนะไหวนะไหวนะไหวนึกเชื่อ
แล้วรถกูควันขึ้นรถกู
ไปช่วยได้มาเล่นเลยก็ได้มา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 เดี๋ยวกูยิงให้
รถควันขึ้น
อยู่ไหนเบิร์ดอยู่ไหน
อยู่ตรงไหนวะ น้ำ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 ก๊อฟน้ำเพนนิสน้ำเพนนิส
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
น้าลง
ลงลงลงจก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 
เอาเดี๋ยว
ไว้แหลก ยาวอยู่ไอ้สัตว์
มันเป็นเนินมันเป็นเนินมันแทงไม่ได้เป็นเนิน
เรียน
เอาเอาเอา ลุงอยู่บนรถลุงอยู่บนรถ
ชุบเพื่อนต่อเจ๊
เดียวตัวเดียวไม่ได้มีผลขนาดนั้นเอาดิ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  สวยแค่นั้นแหละจบไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยก้มไม้ไปโดนหัวอีกไอ้สัตว์
ไอ้ไอ้โชคอยู่ไหนอ่ะ ไอ้โชคอยู่ไหนโชค
ซ่อมรถซ่อมรถเลยซ่อมรถเลยซ่อมรถซ่อมรถแล้วไปเอาขาวต่อ ให้แม่ง reset กันไม่ได้อะเร็วๆมามันเดี๋ยวเดี๋ยวไปช่วยเพื่อนในบ้านรวมรวมเร็วๆรีบซ่อมรถรีบขึ้นมา ไปเร็ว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 ไปไปเข้าบ้านเข้าบ้าน
พี่ศิลาชุบพี่ศิลา พี่ศิลาชุบดิจะยืนเต้นต่อเพื่อ พี่ศิลา โอเคหมอชุบตรงนี้เลยสวยอยู่
ได้ครับสักครู่นะ
หมอได้เลยครับหมอ
เลขสิบเก้าครับ
หมอไปชุบคนอื่นเลยแล้วก็ใส่บินรวมไปเลยครับคนคนเดียวมันจะได้ไวไปเร็วเร็วไอ้เหี้ยกูจะขาดอาหารตาย
ตัวฟรีครับตรงนี้มีตัวฟรีหนึ่ง อี เอ ครับหมอ
แพ้เหรอ
เร็ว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 ใส่บินคนเดียวเลยหมอ เร็ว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  เดี๋ยวบัด